อยากหมดหนี้สองหมื่นเมื่อไหร่โทรหาหนูนะ
ทำไว้กระทั่งมันตาย ตายเมื่อไหร่ก็เลิกทำ
น้ำหอม เฮ้ย อันไหนอร่อยยาย
กล้วยถุงนี้สามถุงร้อย
สามถุงร้อย ยายมาขายตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
มาหกโมงมาตอนเช้าอยู่โน่นตอนเช้าอยู่เซเว่น
เพิ่งมาหกโมง อ๋อ ตอนเช้าอยู่เซเว่น
แค่สามถุงแล้วร้อยหนึ่ง
เป็นเท่าไหร่จ๊ะ หมวยมีเศษไหม
ร้อยเดียว
มีแถมบ้างไหมยาย
นะ
มีแถมบ้างไหมเนี่ย
ยายจะแถมได้ไงอ่ะยายได้สิบห้าบาทเอง
อ๋อ ยายรับมาขายเหรอ
เขาทำนะให้ยายมาขายแล้วเขาจะจุกไว้แล้วยายก็เอาทุนไปคืนเขาเหลือนั่นกำไรของยายบ้านยายอยู่ชลบุรีอำเภอพานทองและยายนอนบ้านเขานี่เสียเดือนหกร้อยค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อ อ๋อ แล้วหมดไหมแต่ละวันหมดไหมยาย
มันเหลือน้อยยายจะเดินตลาดอาหารหมด
หมดเหรอ
ค่ะแล้วพรุ่งนี้มาเหมายายหน่อย
อ่าพรุ่งนี้มาเหมายายนะ ยายอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
ค่ะ
ขยันนะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาอุดหนุนใหม่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
จ้า ขายดีขายดีนะยาย
ค่ะ
รู้สึก รู้สึกเหมือนพี่ไหม
ใช่
ตะกิดตะขวางใจไม่รู้อ่ะ ไปหาแกอีกรอบไป
เกี่ยวกับยายเหรออืม
ใช่ใช่ไป ตามใจตัวเองนี่แหละวะ ยาย
เอาอะไร
ยายกินข้าวยังอ่ะ
ยังไม่หิว
ยังไม่หิว
ขายหนมหมดแล้วก็หิว
อ๋อ ถ้าขายหมดแล้วก็หิวเหรอ
ใช่
งั้นถ้าหนูเหมาหมดอ่ะยายไปกินข้าวกับหนูได้ไหม ไปกินตรงเนี้ย
กินที่ไหน
กินตรงเนี้ย เดินไปด้วยกันก็ได้
เหมาหมดเลย
อ่า
โอเค
โอเค ไป
ใส่ถุงเลย
อ่ายายใส่เลย
ใส่เลย
ไม่ให้ใครซื้อแล้วนะ
ค่ะเอาช่วยซื้อมาก
เอาช่วยถือ อ่าได้ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่มาใส่ไป
ไป
ไหน
ยายหนูช่วยไหม
มาไหม
ไม่หนักเลยยาย
หนักก็สิยายหาบมายังหนักเลย
ยี่สิบหกเซตทั้งหมดสองพันหกใช่ไหม
ใช่มั้ง
แล้วเดี๋ยวยายก็ต้องหักให้เขา แล้วยายก็เก็บไว้ห่อละห้าบาท
ใช่ค่ะ
หนูให้ยายหมดเลย หนูให้ยายหมดเลย
ขอบคุณมากค่ะ
หมดแล้วหิวข้าวหรือยัง
สงสารหนูไม่ต้องเลี้ยงยาย
แล้วเมื่อกี้บอกว่าถ้าหมดแล้วจะหิวข้าว
ข้าวมันน่าเกลียดยายนมก็ถูก
น่าเกลียดอะไร นุ่งผ้าถุงแล้วยังไงอะยาย ถ้านุ่งผ้าถุงเข้าร้านได้ไหมคะ อ้าวได้เห็นไหม
เอาได้เห็นไหมมาเถอะ
ไม่มีใครว่าอะไรเลย ยายยายชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนะ
อ่า
สำราญนามสกุลพานน้อย
หนูชื่ออีฟนะ
เหรอชื่อเพราะนะเนี่ย
อ่า
นะชื่อเหมือนน้องสาวยายเลย
มีคนเคยเหมายายบ่อยไหม
ไม่เคย
ยายขายกี่ปีแล้วจ๊ะตรงเนี้ย
ไม่ถึงปีหรอกวันจันทร์จะไปนู่นสายใต้
โหแล้วก่อนหน้านี้ยายอยู่ที่ไหนก่อนจะมาขายเนี่ย
อยู่ อยู่บ้านนอกทีนี้มันเก็บขวดมันไม่ได้เขาก็ชวนมาขายได้ถุงห้าบาทไปไหมยายก็เลยลงมา ยายมีลูกคนหนึ่งแล้วลูกสะใภ้คนหนึ่งหลานคนหนึ่งหลานแค่สิบขวบ
แล้วทำไมยายยังต้องมาขายของอะยายทั้งๆที่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
อ้าว ไม่ขายเลยเราเอาอะไรกินนะไหนข้าวเช่าบ้านค่าไฟค่าน้ำก็ยังติดเขาไว้เดือน
ตกวันละสองสามร้อยใช่ไหมยายต่อวันหนึ่ง
ใช่ถ้าไม่หมดก็ไม่ได้ที่บ้านเขามันมีคนทำไงเขามีคนคนแก่กอกคนแก่กอกอยู่สามคน
คนแก่ก็เหมือนกับยายเนี่ยเหรอคือมาจากที่อื่นเนี้ยเหรอจ๊ะ
ใช่
แล้วยายมาอยู่กับเขาเนี่ยยายก็ต้องจ่ายค่าเช่าอีก
ใช่เดือนหกร้อย
เขาก็มีวันหยุดให้ไหมมีวันหยุดไหมจ๊ะ
ไม่หยุดถ้าเราหยุดปุ๊บนะเขาทำกันแล้วเราไปนอนไม่ได้ต้องมาช่วยเขากอก
แล้วยายคิดว่ายายจะทำอย่างนี้จนถึงอายุเท่าไหร่
ทำไว้กระทั่งมันตายตายเมื่อไหร่ก็เลิกทำ <laughs> จริงไม่โกหก
ถ้าเกิดว่ายายไม่ทำตรงเนี้ยแล้วยายจะไปทำอะไรคิดไหม
ทำอะไรไม่ได้หรอกล้างถ้วยล้างชามเขาก็ไม่เอาเขาเห็นแก่แล้ว
แล้วยายมีหนี้มีสินอะไรไหม
มีดิ
อ๋อที่ทำทุกวันนี้เพราะว่าไปจ่ายหนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
หนี้เยอะไหม
สองหมื่น
ท้อไหมยายท้อไหมทุกวันนี้
ไม่ต้องต้องขยันเป็นหนี้เขาแต่ตายไปแล้วก็หมดทีนี้เจ้าของขนมเขาบอกว่าร่างอ่ะยกให้โรงพยาบาลไปเลยตายแล้วก็โรงพยาบาลเขาไปทำเองนี่ยายก็บอกถามหลานชายมันบอกย่าไม่ต้องไปยกให้เขาถ้าตายแล้วก็เอาศพมาบ้านเดี๋ยวมันจะบวชให้
อ๋อ
หลานไม่ให้
หลานก็น่ารัก โอ้ยเศร้าเคยน้อยใจชีวิตตัวเองไหม
โอ้ย ไม่เคย
ไม่เคยเลย
เกิดมามันจนก็ต้องสู้น้ำตาไหลนะ
อืม
เหนื่อยจนท้อใจ
อยากกลับบ้านไปอยู่กับหลานไหม
อยาก ตอนนั้นเลี้ยงมาตั้งมันแดงๆ
อืม
เราก็คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงหลานไหม
คิดถึงเลี้ยงมันมาเนี่ยจะพูดถึงเลยเดี๋ยวร้องไห้
มันคือดวงใจเราเนาะยายเนาะแล้วถ้ายายหมดหนี้อ่ะยายจะกลับไปอยู่บ้านไหม
ไปดิอยู่นี่มันทรมานนะบางครั้งเขาก็ว่าเอาแก่แล้วพูดไม่รู้เรื่องเงี้ยบางครั้งเราก็น้อยใจนะแต่เราเถียงเขาไม่ได้
ยายไปทำงานกับหนูไหมหนูขายอาหารเสริมตัวนี้จะบำรุงกระดูกไขข้อ
อ๋อ เนี่ยขายของอย่างนี้ดีกว่า
ชอบขายของ
เออ
แล้วถ้าหนูช่วยใช้หนี้ให้อะแล้วยายกลับไปอยู่กับหลานเอาไหม
ไม่เอาดีกว่าเกรงใจ
งั้นยายไปช่วยหนูแพ็คของห้าวันแลกกับใช้หนี้สองหมื่นแล้วเดี๋ยวหนูจะพายายไปส่งบ้านหาหลานโอเคไหม
ไม่เอาทำไม่เป็น
ช่วยใช้หนี้ให้สองหมื่นไม่เอาเลย
ยายสงสารหนูไม่เคยใครเหมามีหนูเหมานี่ก็ยายยังยังเกรงใจเลยโอ้ยทำไมเหมายายวะ
หนูอยากช่วยยายไงยายหนูไม่รู้จะพูดยังไงกับยายแล้วอ่ะ
ยายดื้อ
ใช่เชื่อ อยากหมดหนี้สองหมื่นเมื่อไหร่โทรหาหนูนะ โอเคไหม ถ้าโดนเขาว่าจนไม่ไหวแล้วร่างกายไม่ไหวแล้ว
ไปหาหนูไง
หนูรอนะ